มาครับ วันนี้บ่าวสิงห์พามาตกปลาหมอคางดำใช้สูตรเหยื่อรำขนมปังธรรมดานะครับ ว่าจะกินเหมือนไอ้ปลานิลหรือเปล่านะครับ มารอชมดูครับว่าปลาหมอคางดำจะกินไหม เฮ้ย ตกปลาหมอคางดำด้วยสูตรเหยื่อรำครับพี่น้อง
อู้ นั่น นั่น
ปลาหมอคางดำครับ มาดูพี่น้อง พี่น้อง คันนั้นกินแล้ว นั่น ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว กินเหยื่อรำครับ เหยื่อรำขนมปัง น่า
นี่มาแล้ว ของพรานป้อ ใช่ สวย
มา
นั่น ของบ่าวสิงห์ก็มาแล้ว
ต่อเนื่องเลยครับ กินต่อเนื่องเลย กินต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลยครับ
อุ๊ย เหยียบ
ปลาหมอคางดำครับ เนี่ยพี่น้อง ปลาหมอคางดำครับ กินเหยื่อ กินเหยื่อรำขนมปังครับ ดูครับ ไม่ใช่ปลานิลนะครับ ปลาหมอคางดำ
ลักษณะเป็นแบบนี้ เหมือนปลานิล
กินทุกอย่างจริงๆ ครับ เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
สวย
โอ้ ตาย ตาย อ้าว ไซส์สวยด้วย
นี่ ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่ด้วย ปลาหมอคางดำครับ กินขนมปัง
ใครตกก็ได้กิน
กับรำ อยู่แล้ว มาอีกแล้วครับ กินพร้อมกันเลยครับ
นี่ สอง
กินพร้อมกันเลย กินพร้อมกันเลยสองหลัง โอ้โห คางดำปึ๊ดเลยพี่น้อง
นี่ นี่ไซส์สวย
สวย สวย
สอง สอง
ไซส์สวย ไซส์สวย
นี่นะ
บ่ถึง 2 นาที เอาขึ้น
เออ สอง โอ้ ออกมาโซ่กล้องให้ เอา
เอา หลุด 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 สอง ได้ตัวหนึ่ง ขึ้นมาสอง กด
กินสนั่นเลย กินสนั่นเลยพี่น้อง กินสนั่นเลย เอาหลุด เอาบ่หลุด ตัวเล็กก็ไม่ปล่อยนะครับ เป็นปลาอันตราย เราต้องเก็บอย่างเดียว มันไปไว้เนาะ ที่เดิม โอ้ไซส์น่าจะสวย ดึงแรง ดึงแรง ดึงแรงครับ ดึงแรง ไซส์น่าจะสองตัวด้วย สองตัวด้วย โอ้โห จริงๆ
สองเหรอ
สองครับ
โอ้ย ปลาทู ปลาทู โอ้ ไซส์ใหญ่กับไซส์น้อย
ไซส์สวยด้วยครับ ปลาหมอคางดำ ดูครับ กินเหยื่อรำขนมปัง
เอาแล้วมันจะกิน
โอ้ สวยงาม
อุ้ย เข้าป่า
ดึงออกมาเลย
กินคือเก่า นั่น เห็นไหม
ดูครับ ดู
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว อีกคันหนึ่งค่ะ
ดูตัว สองอีกไหมครับ สองอีกไหมครับ สองอีกแล้ว
สองอีกแล้วบ่
สองอีกแล้ว สามเลยครับ
โอ้ สาม
โอ้โห
โอ้
ทีนี้สามเลยครับ
สวย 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 สวย
หมอคางดำ
ปลาหมอคางดำ โอ้
โอ้ ลากเข้าป่าดิ
ไงอยู่นี่
ไซส์สวย ไซส์สวย
อ้าว กด
สอง สอง สองหรือสาม สองหรือสาม สองตัว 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 ว่าผมขายใหญ่ดอกมัน กินดีอยู่
มันดี
เนี่ย เห็นมันนั่นกระสือ 5-6 เส้นนึงครับ
โอ้ย อย่า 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 ขั้นปลด ซั่วสิปลดแล้ว
พอแล้ว 6 เส้นเนาะ มันใหญ่นี่ 6 เส้น
มันกินหลายๆ ตัวกัน
มีที่ตัวใส่บ่ มีหนึ่งใน 5 เส้น มีใน 5 เส้น
บ่ เขาเอาแค่นี้ก็พอแล้ว นี่แต่ว่ากระสือมันบ่ต้องยักลูกเบ็ดเลยเนาะ
บ่แล้ว เอาบ่ กระสือตัวได้หลายกว่าหมู่พร้อม
เอามาทีละไป
เลยค้นหากันจังว่ามันนั่น
เขาขี้คร้านอันใส่เบ็ดคือกัน
หลายกว่าหมู่
โอ้ย ใหญ่อยู่ดอกนี่ โอ้
ว่าเสีย
อ๋อ สอง สอง นี่ ไม่เซียนก็ทำได้
ปลา ปลาอะไรปลา โอ้โห สวยวะ ใส่สวยใส่สวยใส่สวยแบบ เพราะมันดึงแห้งครับ
ไหน โอ้เอาไปสู้กล้อง
ใสสวยครับ คางดำ
อันนี้ตกกระสือ เอาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมาเต็มสีเลย
นี่แล้วจำ
ฮะ
ซอยเดียว
เลยอ่ะ นี่
ตัวนี้นั่นรุดยังกว่าน้อยเดี๋ยว
มันดึงแห้งครับเรียกมัน โอ้ยเหลือตัวเดียวนี่
นี่ตัวนี้รุด
ตัวใหญ่เลย
กระชากแห้ง หาก็
โอ้หนักตึงเลยเปิดบักหลาย
ใส่งาม
ใส่สวย ตัวนึงแต่ว่าแบบย่างดีอ่ะ
เออ
ป๊าดพี่น้องป้องปลายสุขู่สุคน อันนี้แบบสวยแฮง นี่ตัวใหญ่กูมูเด้อนี่นี่นี่กระสือกระสือ
ต้องรอไหมครับหรือว่ากินเลย
ก็
รอนิดนึง
ลงไปก็รอแป๊บเดียวก็กินเลยค่ะแต่ว่าแล้วก็รอ
โอ้
วันนี้ไซส์5 เซน
อืม
สอง
จิ๊บ
สองคิ้วหนึ่ง อะไรก็ไม่ใช่
ตากแดด
อืม
อืม
เรียกตากแดดตากแดดปลาตรงเนี่ยบ้าน ลูกผู้เฒ่ากินหลายหลาย
ขาหลังอย่างเดียว
เนียน เข้ามากินลูกตรงเนี่ยบ้าน
มัน
ใส่หน้าไว้แน่ให้เพื่อนผู้นี้แน่ก็ได้จ้ะ
เสียดายคือน้ำลงด้วยตัว
กินกันเนี่ย
กินได้
เล็กแต่ละเนี่ย
พอฝากเยอะหน่อย
นี่ตัวหน่อยเลย
อืม
ตัวเดียวนะนี่ว่าเมียเบิดอะ
ลงทางด้านเลย เมื่อไปลำเลย
ไม่ดึกไปไกลมันดึกไปไกล
เดี๋ยวสิลองเปิดไม้ไหมเด้อจะเป็นไงบ่
อืม ไม่ได้
อะไรวะ เดี๋ยวเปิดไม้ไหม
เดี๋ยว
แต่ว่าก็นั่งหม่องใหม่ก็ดีคือกันเด้ จั่งเห็นน้ำ ต้องไปนั่งข้างล่าง โอ้โห หอมเลย แม่มึง ก็เป็นจั่งซั้น เอาไหม ดึกค่อยๆ มันก็ไปแห้งมัน อยากได้กล้องอันนี้ไหมเนาะ แบบว่ากล้องมัดใส่หัวใส่แอวไหม แม่น ซุ่มตกเบ็ดนี่ ตุ้ม แค่นี้พอ
ใส่ไง
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ นี่ ตัวหนักขึ้น นี่ ตัวเดียวแต่ว่าไซส์สวยเหมือนเดิม
โอ้
โอ้
นี่นะครับ ผลงานวันนี้ที่เอาเบ็ดไปตกนะครับ เกือบถังไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ว่าจะไปทอดแหครับ แต่น้ำขึ้นเยอะ ก็เลยลองตกเบ็ดดูนะครับ ตกเบ็ดเหยื่อรำ เหยื่อรำ เหยื่อรำขนมปัง กินครับ กินเหมือนปลานิลเลย กินดี